เจอมัลดีฟส์วันที่แปดเจอศรีลังกาต่อเนื่องสองเกมรับแบบไม่ขึ้นแน่นอนไม่ต้องโกหกกันสองทีมเนี้ย
ครับเราไม่เปลี่ยนวิธีการเราเล่นแบบเดิมนี่แหละแต่จะหยิบใครแล้วไปตรงนี้ได้
อืม เอาแบบเดิม อ่า
ทีมชุดนี้ก็อาจจะมีวรชิตคนเดียวมีการเล่น box to box มากขึ้น
เราต้องการอะไรกับฟุตบอลที่แบบมันรับขนาด
หลักๆก็เห็นเหมือนที่ทุกคนเห็นแหละนะครับในส่วนของเกมรับแหละนะครับเกมรับผมว่าอาจจะ มีปัญหานะครับเพราะว่าเราต้องดูว่านะครับในเกมอุ่นเครื่องที่ลองมาผมว่าคู่เซนเตอร์ยังไม่ลงตัว
อ่า
นะครับมีปัญหาในส่วนของคู่เซนเตอร์แหละ
อ่าใช่
จ้ะ
นะครับโอเคดึง วีระเทพป้อมพันธ์ลงมาเล่นบ้างนะครับแล้วก็ใช้
วีระเทพลงมาเล่น
จักรพันธ์
จักรพันธ์
ใช้เฉลิมศักดิ์
เฉลิมศักดิ์อะไรเงี้ยแต่ว่าเฉลิมศักดิ์ก็โดนตัดไปถูกไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
อืม
อ่าเซนเตอร์อาชีพโดนตัดไปตอนนี้ก็เหลือเซนเตอร์อาชีพไม่กี่คนแหละนะครับผมก็เชื่อว่า ถ้าถ้ามองอ่ะผมว่าในเรื่องของ คู่เซนเตอร์ดีกว่านะครับอาจจะมีปัญหาเพราะโอเคแบ็กซ้ายแบ็กขวาหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์นะครับหรือแม้กระทั่งข้างบนอ่ะผมว่าเราพอเขาเรียกว่าพอเห็นรูปเห็นร่างแล้วล่ะนะครับ
อืม อ่า
ใช่ใช่ครับ
ว่าว่าว่าตัวที่มาโน่จะใช้ในสิบเอ็ดตัวแรกกับใครใช่ครับแต่ว่าในในวันที่เจอกับเติร์กหรือบาเลนผมว่ามาโน่เขาอาจจะหาตัวที่สิบสอง
จะเป็นใคร
สิบสาม สิบสี่มากกว่าในการที่เขาจะคิดว่าในการที่จะลองมากกว่า
อ๋อคือลอง ลองเพื่อจะเอาตัวไปเพิ่ม
ถูกครับในการที่จะเปลี่ยนเกมถ้าเกมแบบนี้เกมโดนนำเขาจะเปลี่ยนใครดีเกมตามอ่าหรือเกมที่เรานำเขา
จ้ะ อืม
อาจจะลงไปแพ็กเกมรับอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนใครดีผมว่าเขาหาตัวที่สิบสอง
อืม
สิบสาม สิบสี่แต่เขาน่าจะมีสิบเอ็ดตัวแรกลางๆนั่นแหละ
อื ม อ่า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 
นะครับแต่ว่านะครับถ้าเราดูจากเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าผมว่าคู่เซนเตอร์ยังไม่นิ่ง
อ่า
นะครับ
อันนี้เห็นด้วย
โหแล้วมันมันจะกลายเป็นปัญหาที่พี่โจเหมือนที่พี่โจว่าเพราะว่า ล่าสุดรู้สึกเรียกเซนเตอร์อาชีพไปแค่สองคนนะ
คือตอนนี้มันมีมันมีพรรษาอยู่
พรรษากับจักรพันธ์ไพรสุวรรณ
ครับครับ
แล้วที่เป็นตัวหลักนะครับคือจริงๆในยุคของมาโน่เนี่ยก็คือพรรษามาเนลทอมเบีย
เออ
ครับ
อ่าใช่
แล้วก็มีและกฤษดากาแมน
ครับ
อืม
เกิดมาขึ้นมาตอนอาเซียนคัพเพราะว่าพรรษาเขาถอนตัวตอนนั้น
ครับ ครับ
อืม
ผมมาเห็นตรงกันเป๊ะเลยเรื่องของเซนเตอร์คือ อันนี้พูดจากใจคนดูนะผมว่ามันไปเสียเวลาถอยเอาเบียร์เทพ
ครับ ครับ
ลงไปเล่นในเกมนี้ซึ่งมันเห็นอยู่แล้วว่าได้ขนาดไหน
ครับ
มันนั้นควรจะลองคนใหม่ไปเลยพี่โจมีมุม
อืม
แล้วก็มีตั้มนะตั้มก็ติดไปถูกไหมครับธนบูรณ์
มองที่ยังไง เออตั้มตั้มติดแล้วก็ตั้มก็เป็นคนที่ได้ลงด้วยในเกม
อ่า ใช่ใช่
ล่าสุดกับบาเรนนะครับ
ครับ
บาเลน
ผมก็เลยเชื่อว่าแผนของมาโน่เนี่ยอาจจะต้องดึงพวกนี้ลงไปในเซนเตอร์เพราะไม่งั้นเขาคงไม่ตัดเซนเตอร์แล้วเอาเซนเตอร์ไปน้อยหรอกถูกไหมครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เอาเซนเตอร์ไปแค่นี้ถูกไหมครับ
อ่า อืม อ๋อคือพี่โจมองว่ามันมีตัวเลือกที่หลากหลายตำแหน่งแต่สามารถเล่นเซนเตอร์ได้อยู่ในทีมด้วยอ๋อ
ใช่ครับ ถูกครับอ่าผมมองผมมองแบบนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยตำแหน่งหลักๆเขาจริงๆอ่ะเขาอาจจะทำความสามารถในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งหลักของเขาได้ดีกว่า
อืมตตำแหน่งโดยตรงเนาะพี่โจเนาะอืม
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือโค้ชอะเนาะบางครั้งบางทีไอเดียของเขาที่เขาคิดอ่าแหวกแนวหรือคิดไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยมันก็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 เป็นไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า อืมอืม
ผมมองว่าในระดับเอเชียถ้าเป็นผมอะผมต้องมองเรื่องของเกมรับก่อน ถูกไหมครับเกมรับในการที่เราจะไปเล่นแล้วเราจะไปรับมือกับกับ
อ๋อโอเคโอเค
กับการที่ต้องไม่เสียประตูอะไร
อืม ครับ
เออ
อย่างเงี้ย
รับอาชีพ
อ๋อแต่ถ้ามองในมุมพี่โจตะกี้พี่โจพูดเนี่ยเจ๊ตีความได้ว่าคือถ้ากองหลังก็ซื้อเกมรับไปเลย
ใช่
ไม่ต้องไปซื้อฟังก์ชันอื่น
อืม แพ็ค
ใช่
ถูกไหม
ให้แน่นใช่
ใช่ครับ
แต่ว่ามาโน่อาจจะซื้อฟังก์ชันอื่นของเนี่ยของธนบูรณ์ของวีระเทพอย่างนี้
โอเคโอเคผมเข้าใจได้ว่าในฟุตบอลสมัยใหม่ modern football โอเคกองหลังต้องทำมากกว่า
อ่า อ่า
defense นะคุณต้องออกบอลได้ด้วยคุณต้องอะไรด้วยแต่พอไประดับเอเชียเนี่ยเราต้องเรียงลำดับความสำคัญก่อนว่ากองหลังเราต้องการอะไรถูกไหมครับเราต้องการ defense มาก่อนอ่าถ้าออกบอลได้ด้วยเนี่ยเป็น
อ่าอ่า อืมอืมอืม เออ อืมอืมอืมเกมรับเกมรับ
option
อ่าเป็นเป็น
อ่าที่ที่ที่มาแต่ว่าคุณจะไปมอง option มาก่อนไม่ได้
เออ
คุณจะไปมอง option การ
จริงจริง
เห็นด้วย
ออกออก
จริง
เห็นด้วย
คุณจะไปมอง option มาก่อนหน้าที่หลักไม่ได้
อันนี้เห็นด้วยพี่โจเห็นด้วยเห็นด้วย
ถูกไหมครับ option ของอ่า option ของอ่าตั้มธนบูรณ์หรือแม้กระทั่งวีระเทพคืออะไรโหเขาออกบอลได้ดี
อืม
อ่าบิวอัพเกมได้เคลื่อนที่
แต่หน้าที่หลักของเขาอะคือถ้าคุณไปเล่นเซนเตอร์คุณคือ defense ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าใช่ใช่
การป้องกันการ cross จากด้านข้างไม่ดีแน่นอน
อืมการเนี่ยการปะทะเนี่ย
การโดนกองหน้า การโดนกองหน้าที่ลงมาเล่นหน้าลายหรือมาเล่นหลังลายไม่ดีแน่นอนเพราะเขา
ใช่ เห็นตรงกัน
อ่า
ไม่ใช่คนที่ตามตลอดเวลา
อืม
ถูกไหมครับแล้วเขาไม่ได้มีเขาเรียกว่าพลังในการเล่น defense เยอะขนาดนั้นเขาเป็นคน
อืมอืม
อืม
คลาสสิก
อ่าใช่ใช่ใช่
ตั้มก็ไม่ชอบปะทะ
เนี่ย
ใช่ใช่
วีระเทพก็ไม่ชอบปะทะอ่ะเราต้องยอมรับว่าน้องผมไม่ได้บอกว่าน้องไม่ดีผมไม่ได้บอกว่าน้องไม่ดีนะแต่ด้วยตำแหน่งเนี้ยเขาไม่ชอบปะทะเขาชอบอ่านเก็บเขาชอบคลาสสิกถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่สไตล์เขา อ่า อืมอืม อ่าอ่า
การที่จะไป defense ในการที่จะบอลยาวบอล direct หรือบอลการ cross ด้านข้างเนี่ยการยืนการหม่งอะไรมันไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพอะเนาะเขาไม่ได้มีเขาเรียกอะไรอะคุณภาพในการที่จะเล่นตรงนี้เยอะเหมือนพลังตรงนี้เยอะเหมือน
อืมอืม อ่า อืมอืมอืม
defense ที่เป็นเซนเตอร์อาชีพ
เป็นกองหลังอาชีพนะอ่าอันนี้จริง
ถูกไหมครับการหม่งการเคลียร์การยืน
จริงจริงครับ
โอ้
ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
อันนี้ อันนี้
แต่ผมมองว่า
ชัดเจน
ถ้าถ้าถ้าเป็นผมผมจะมองอ่าเขาเรียกว่าเรียงลำดับความสำคัญก่อนว่าอันดับหนึ่งต้อง defense ก่อน
อ่า
option ที่ตามมาคือการออกบอลได้
ไล่ไป
อ่าแต่ผมว่าอันนี้มันเป็นเอา option มาเป็นอันดับหนึ่งก่อนเขาออกบอลได้จริงแต่
อืมอ่าอ่า
เราจะไปเจออะไรในระดับเอเชียผมว่าเกมรับเยอะกว่านะ
ก็ก็เออนั่นน่ะสิ
อ่ะงั้นก็เข้าประเด็นไปที่กองกลางอีกหนึ่งจุดที่หลายคนจะลืมการขาดเจชนาทิพย์เนี่ย
อืม ตัวรุกตัวรุก
เออผมเพิ่งทำคอนเทนต์ขาดเจขาดใจเหมือนกันคือมันไม่ใช่ว่าไม่มีเจเล่นไม่ได้นะครับทีมชาติมันรันต่อแล้ววันหนึ่งเขาต้องเลิกแต่ประเด็นคือวันนี้เราขาดฟุตบอลที่
อืม
จากเจปุ๊บเราขาดสุภโชคอีก
ครับ
ที่มันจะเป็นไม้ต่อในการแทน
เออสองคนนะเจกับเช็คนะ
ครับครับครับ
ใช่แล้วก็มันก็ยังมันก็ยังขาดช้อยอื่นๆที่เป็นตัวทะลุทะลวงอะครับ
ครับ
อันนี้พี่โจกังวลไหมเพราะว่าเกมกับเติร์กกับบาเรนเนี่ยบอลเราหมุนเราเคลื่อนดีนะแ
อืม
อ่า
ต่สุดท้ายมัน บอลมันไม่ไปข้างหน้า
ก็ถ้าถามว่าขาดเจเนี่ยก็ก็ เขาเป็นนักเตะที่ต้องรับอันดับหนึ่ง
จ้ะ
ใช่
นะครับใน ในอาเซียนในในแถบนี้แหละไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียว
อืม อืม
ครับ
นะครับตัว playmaker ที่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง
อืม
ครับ
ทำได้ทุกอย่างในฐานะ playmaker มีอะไรบ้างนะครับการจ่าย killer pass นะครับการเลี้ยงกินตัว
อืม
อ่า
นะครับการยิงประตู
ครบเครื่อง
เขาสามารถที่จะตัดสินเกมด้วยตัวของเขาเองได้
คือบางช็อตนะพี่เจพี่โจนะช็อตเดียวนะ
ใช่ครับ ถูกครับแล้วก็เขาเรียกว่าเขาสามารถที่จะทำให้แดนสุดท้ายเนี่ยไอ้ตรง final third เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นประตูได้ด้วยตัวของเขาเอง
อ่า
อืม
อ่าแต่เราขาดตรงนี้ไปผมถามกลับก่อนตอนนี้เราขาดตรงนี้ไปเรายังไม่มองว่าเขาจะเปลี่ยนวิธีการอย่างอื่นก่อนผมถามว่าตอนนี้ถ้าไม่มีทั้งเจไม่มีทั้งสุประโชคที่สามารถเล่นตรงนี้ได้ นะครับตรงเนี้ยตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่ในทีมชาติชุดนี้ใครเล่นได้บ้างอ่า
อ่ะตอนนี้เขามองก็ให้กับบ้านพี่โจจะได้วิเคราะห์ถูก
อ่า
เกมกับเติร์กเนี่ยเขาเล่นหมุนเขาเอาสารัตเอา
อ่า
อืม
อ่า
ธิติพันธ์
อ่า
อ่า
แล้วก็เอาชวัตแต่เขาจะหมุน
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โจวิเคราะห์อ่าแล้วแต่จังหวะแต่มัน
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ
อ่า
จะไอไอหมุนเนี่ยสไตล์มันแต่ละคนแตกต่างกันแต่สุดท้ายฟุตบอลที่จะเป็นคนแทงอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
อ่ามันไม่ค่อยมีแล้วก็โอกาสวรชิตน้อยไปอ่ะ
อ่า อ่า
อีกหนึ่งคนที่จะเล่นสไตล์ตำแหน่งของเจที่เป็นคนที่แทง killer pass เนี่ยก็คือวรชิตตอนนี้
อ่า อ่า
choice เนี่ยครบหมดแล้ว
อ่า
อ่ะพี่โจวิเคราะห์หน่อยเพราะว่าเขา
อืม
อ่า
ใช้วรชิตน้อยมากในอุ่นเครื่องเนี่ย
อ่าครับอันอันอันนี้อันนี้ผมก็เลยถามขึ้นมาเพราะว่าสมมติผมเป็นโค้ชสมมติถ้าผมไม่มีตัวเนี้ยผมอาจจะเปลี่ยนเป็นการลุกด้านข้างสมมตินะ
อ่า
อ่าอะไรมาอะไรมากขึ้น
เปลี่ยนวิธีการ
ใช่แต่เปลี่ยนวิธีการแต่ผมต้องถามกลับก่อนว่าในชุดเนี้ยเราลองมาช่วยวิเคราะห์กันว่าใครสามารถที่เราไม่เปลี่ยนวิธีการเราเล่นแบบเดิมนี่แหละแต่จะหยิบใครแล้วไปตรงนี้ได้
อืม เอาแบบเดิม อ่า
อ่าเหมือนเจพูดว่าก็ในทีมชุดนี้ก็อาจจะมีวรชิตคนเดียวถูกไหมครับที่เขาเรียกว่าที่สามารถที่จะเป็นอ่าแบบนี้ได้มีการจ่าย
จ้ะ อืม
killer pass แต่ ถ้าถามใจผมอะผมเป็นโค้ชอะผมว่ามาโน่อาจจะไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าในการอุ่นเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ลงอะ
จริง
จริงครับพี่
เพราะมาผมผมผมคิดว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใน choice ที่เขาคิด
อ่า
แต่ผมมาแค่เสียดายเพราะอะไรว่า
อ่า
คุณไปดู บี จี เล่นน่ะแล้วกองหน้าตอนนั้นเป็นมุ้ย
อ่า
อืม
แล้วมุ้ยกับยิมอ่ะที่เทกูใช้เนี่ยคือผมไม่ได้บอกว่ามันจะหยิบวิธีการนั้นมาใช้แต่บางทีถ้า
มันลงล็อกกัน อืม
คือมันก็ระยะเวลาสั้นใน
หมายถึงว่าความสัมพันธ์ในการเล่นใช่ไหม
เออ มันต้องใช้บ้างนะพี่โจ
อืม
มันมีมันมีมันมีลูกหนึ่งอะตอนนั้นผมออกมาแล้วผมไม่ได้คุมโคราชแล้วนะแต่ผมก็ก็ดูแหละนะครับเขาเล่นกับอ่ามุ้ยกับอ่า ยิมอะโอ้โหสวยมากคือแบบว่าเล่นกันปุ๊บอ่ายิมให้มุ้ยมุ้ยหักกลับมายิมยิงอะไรเงี้ยคือโอ้โหมัน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
มันเป็น combination ที่ที่ที่สวยงามมากแต่นะครับแต่ก็โอเคนะครับก็อ่ายิมก็อาจจะ เขาเรียกว่ามาโน่อาจจะมองอีกแบบนึงแล้วกันนะครับใช้คำว่ามองอีกแบบนึงแล้วกัน
ใช่ใช่ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยอืม
อ่าต้องเข้าใจเขาในมุมอีกแบบนึงว่าโอเคเขาอาจจะยังไม่ใช่เกรดระดับ เจระดับสุภโชคอะไรเงี้ยแต่เหมือนเจพูดก็ถูกมันไม่มีผิดหรอกมันก็ถูกว่าเอ้ยเสียดายที่ไม่ได้ลองน้องตรงนี้มากเกินไปให้ให้ให้เวลา
อืม อ่าอ่า เวลาน้อยไปนิดนึง
นะเวลาน้อยไปคือมันไม่มีผิดไม่มีถูกถูกไหมครับอ่าแต่ถ้าเป็นผมผมเชื่อว่าอ่านใจมาโน่มาโน่เขาเล่นวิธีการอื่น
จ้ะ อ่า
มากกว่าในการที่จะสามตัวมิดฟิลด์อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะ rotate กันแล้วก็การที่จะทดแทนกันหรืออาจจะเป็นการ
อืม
เล่นการขึ้นด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยไอตัวตรงเนี้
อ่า
ครับ
ยมันอาจจะหายไปไอ
ตรงกลางก็อาจจะ compact ไว้แบบให้มันแน่นๆไว้อย่างเงี้ยพี่โจ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่ามีการเล่น box to box มากขึ้นจะเห็นได้ชัดเลยว่านิวมาเล่นมากขึ้น
อ่าอ่าใช่ใช่เคลื่อนที่
ครับ
แล้ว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 ผมเห็นนะผมเห็นที่มัน
มากขึ้น
แตกต่างก็คือว่าผมเห็นว่าเขาอาจจะให้นิวสอดขึ้นไปมากขึ้น
อ่า
ตรงนี้อาจจะเป็นเจหรือเป็นเช็คสุภโชคที่ขึ้นไปถูกไหมครับแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นนิวแล้วล่ะนิวเขาอาจจะไม่ได้เป็น
อ่า
playmaker โดยอาชีพอะ
แต่ได้พลังงาน
ใช่
แต่เอาพลังงานตรงนี้มาใช้ในการที่จะสอดขึ้นไปอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าอาจจะมาตรงนี้ทดแทน
อื ม อ่าอ่าอ่า
นะครับอาจจะเป็นเรื่องของพวกมิดฟิลด์ในการที่จะหมุนเวียนกันในการที่จะใช้พลังในการที่จะเล่น box to box เพราะว่าผมเชื่อว่าสามตัวนี้อาจจะต้องมีพลังงานในการที่จะมาช่วยเกมรับด้วย
อ่า
อ่างั้นถาม
อ่า
ซื้อมุมนี้
ต่อ เจอมัลดีฟวันที่แปดเจอศรีลังกาต่อเนื่องสองเกม รับแบบไม่ขึ้นแน่นอนเอาไม่ต้องโกหกกันสองทีมเนี้ย
ครับครับ
อืม เขารับแบบไม่แลกเลยอ่ะ
วิธีการที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ
เล่นกลางหมุนหรืออะไรก็ตามหรือจะเปลี่ยนวิธีการโจมตีอ่ะ
ครับ เราก็อาจจะอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่ามันก็เป็น
อืม
เขา <coughs> เรียกอะไรเป็นวิธีการที่มาโน่เขาก็อาจจะต้องเตรียมเกมแผนไว้แหละอ่าว่าว่าต้องเจอยังไงแต่ผมมองได้ว่าเกมที่มันเกิดขึ้นคืออาจจะคุมเกม
ก็ต้องรู้อยู่แล้วอ่ะเขารู้อยู่แล้ว ใช่
ball possession เจ็ดสิบ สามสิบ แปดสิบ
อืม
ยี่สิบแต่อาจจะไม่มีประตู
ครับ
ในครึ่งเวลาแรกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
อืม
มันจะเกิดขึ้นได้มัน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 ภาพที่ภาพที่ผมคิดที่มันจะเกิดขึ้นนะ
ครับ ครับพี่โจ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยผมก็เลยแล้วแล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์หลังเกมว่าในคิดถึงเมสซี่เจคิดถึงสุปโชอะไรอย่าง
อืมอืม อ่ามัน
ใช่
เงี้ย
ซึ่งซึ่งพี่พี่โจว่ามีแน่ๆถูกไหม
ใช่
ก็ผมคิดว่าภาพนั้นมันจะเกิดขึ้นแล้วกัน
คือคือภาพ
<laughs>
อ่า
น่าจะเกิดขึ้นที่มุมพี่โจเนี่ยก็คือถ้าเราไม่นำเร็ว
อ่าแต่แต่ถ้า
อ่า
อ่า
นำเร็วอาจจะเป็นอีกเกมหนึ่งเลย
มันมันจะเป็นอีกแบบนึงก็คือว่าเราต้องการอะไรกับฟุตบอลที่แบบมันรับขนาดเนี้ย
อีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ต้องไปตั้งคำถามกันดูเนาะ
เออ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะ
ถูกครับ
รอดูรอดูว่าว่าจะเป็นยังไงกับวิธีการเล่นกับกองกลางชุดที่เรามีตรงนี้แล้วเราขาดตรงนี้ไป
ครับ
อ่าครับ
ครับ
อ่าแต่พี่โจพูดพูดชัดเจน